จ.สมุทรปราการ หม้อน้ำเรือข้ามฟากเจดีย์ปากน้ำ ควันขึ้น หลังเรือเกยตื้นช่วงน้ำทะเลลด ไม่ใช่หม้อน้ำระเบิด ผู้โดยสารถูกน้ำกระเด็นเล็กน้อย จากกรณีเพจเฟซบุ๊กเรารักพระสมุทรเจดีย์ได้โพสต์ข้อความระบุว่า หม้อน้ำเรือระเบิดเรือข้ามฟากเจดีย์ระหว่างเดินทางช่วงปากร่องน้ำบริเวณป้อมผีเสื้อสมุทรโดยมีผู้โดยสารค่อนข้างแน่น อย่างไรก็ตามไม่พบผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่มีผู้โดยสารถูกน้ำร้อนกระเด็นใส่หลายราย โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 21 กรกฎาคม 2568 แต่เมื่อช่วงบ่ายวันที่ 21 กรกฎาคม 2568 ทีมข่าวเราได้เดินทางลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงที่ท่าเรือข้ามฟากบริเวณตลาดปากน้ำ และสอบถามข้อมูลจากนางเรวดี พ่วงวิจิตร อายุ 59 ปี พนักงานเก็บค่าโดยสารของท่าเรือข้ามฝั่ง ได้ให้ข้อมูลที่แตกต่างออกไป นางเรวดีเปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงที่น้ำทะเลลดลงมาก และเรือได้หลบเรือใหญ่ลำอื่น ทำให้ไปเกยตื้นบริเวณปากร่องน้ำ สิ่งที่ผู้คนเห็นเป็นควันจำนวนมากนั้น เกิดจากการที่คนขับเรือเร่งเครื่องยนต์เพื่อให้เรือพ้นจากสภาพเกยตื้น ซึ่งในช่วงที่เร่งเครื่องยนต์บนพื้นดินแห้งทำให้ฝักบัวที่อยู่ใต้ท้องเรือซึ่งปกติจะดูดน้ำทะเลเข้ามาหล่อเลี้ยงเครื่องยนต์เกิดการอุดตันด้วยดินโคลนและขยะทำให้น้ำไม่สามารถหมุนเวียนได้ตามปกติ เกิดความร้อนสะสมและมีควันพวยพุ่งออกมา ไม่ใช่เหตุการณ์หม้อน้ำระเบิดแต่อย่างใด พนักงานเก็บค่าโดยสารยังกล่าวเพิ่มเติมว่าเรือลำดังกล่าวเป็นเรือที่มีอายุการใช้งานนานแล้ว แต่ทางท่าเรือมีการตรวจสอบสภาพเรืออย่างสม่ำเสมอ และไม่เคยมีปัญหาใดๆ ยกเว้นในช่วงที่น้ำทะเลลดลงต่ำเช่นนี้ ซึ่งมักจะเกิดขึ้นประมาณ 3-4 เดือนต่อปี และเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นทุกปีในช่วงเช้า โดยเฉพาะช่วงชั่วโมงเร่งด่วนที่มีผู้โดยสารจำนวนมาก สำหรับกรณีที่ผู้โดยสารถูกน้ำร้อนกระเด็นใส่นั้น นางเรวดีชี้แจงว่าเป็นเพียงน้ำที่กระเด็นโดนเล็กน้อย ไม่ใช่น้ำร้อนจัดอย่างที่มีกระแสข่าวออกไป และหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว เพียงไม่กี่นาที ทางเรือก็สามารถแก้ไขปัญหา และกลับมาให้บริการตามปกติได้
แห้งแล้วเรือเขาเกยตื้นหน่อยนึง
ค่ะ
ค่ะแล้วจังหวะอีกลำหนึ่งไอ้ลำที่เห็นควันขึ้นน่ะคือน้ำมันแห้งแล้วเรือเขาหลบเรือใหญ่น้ำมันก็ไปเกยตื้นหน่อยนึงเขาก็คือเร่งเครื่องที่ควันขึ้นก็คือเร่งเครื่องให้เรือลงมาได้เพื่อจะวิ่งได้เขาหลบเรือใหญ่แล้วก็ไปขึ้นเกยตื้นหน่อยนึง มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ที่บอกว่าที่ข่าวลงว่าหม้อระเบิดอ่ะไม่ใช่หม้อน้ำอ่ะเวลาน้ำแห้งอ่ะเขาจะเหยียบคันเร่งนะคะ มันก็มีความร้อนขึ้นมาแล้วข้างล่างเป็นดินแห้งดินอ่ะ มันก็ไปติดข้างล่างมันจะเป็นฝักบัว ดินน้ำคือน้ำไม่เข้าไปหล่อเลี้ยง มันจะมีประมาณ 3-4 เดือนที่น้ำจะแห้ง
แล้วตอนเกิดเหตุมีคนได้รับบาดเจ็บไหมคะ
ไม่มีค่ะก็แค่โดนนิดหน่อยโดนน้ำหน่อยเดียวน้ำมันกระเด็นมันนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ร้อนแบบบาดเจ็บสาหัสอะไรแบบนั้นค่ะ
ผู้โดยสารบนเรือมีเยอะไหมคะตอนนั้น
ก็ตอนเช้าเยอะ
เดี่ยว สราวุธ คงศิลป์ ภาพข่าวจังหวัดสมุทรปราการ PP News Thailand รายงาน